ถามข้างหลังแล้วว่านุ้ยต้องเต้นออกมาไหมวันนี้นะฮะ วันนี้สนุกสนานแน่นอนเพราะว่าเสียงปรบมือจากสื่อมวลชนเนี่ยดังทีเดียวนะฮะปลื้มอกปลื้มใจวันนี้ต้อนรับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับไม่ต้องกลัวโดนแกงนะฮะวันนี้อาจจะไม่ขอเสียงกรี๊ดนะเป็นขอเสียงปรบมือดีไหม หรือว่าถือกล้อง เอายังไงดีอ่ะขอลองฟังเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ ถือ อันนี้ประชดปะฮะ เอาล่ะต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานแถลงข่าว สองพันยี่สิบสาม G IDLE World Tour I am Pretty in Bangkok ต้องบอกว่านี่คือการ comeback ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะฮะของ G IDLE ในคอนเสิร์ต World Tour เต็มรูปแบบในประเทศไทยสำหรับ Girl Group วงนี้ฮะต้องบอกเลยว่าเขาได้รับความชื่นชมมากๆเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งเพลงเองแต่งเนื้อร้องแต่งทำนองเองและที่สุดกว่านั้นก็คือเพลงอะไรฮะที่เพิ่งปล่อยออกมาแล้วก็กระแสดีมากๆเลยก็คือ ขอบคุณสื่อมวลชนฮะที่ให้ความร่วมมือกับนุ้ย Queen Card ฮะทะลุหนึ่งร้อยล้านนะฮะตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านไปแล้วเรียบร้อยนะครับรวมถึงยังมีการทำ challenge นะฮะทั่วทุกมุมโลกเป็นเพลงที่ฮิตมากๆเลยจริงๆครับครั้งนี้เขากลับมาพบกับแฟนๆชาวไทยแล้วแน่นอนเลยนะฮะที่สุดกว่านั้นมีเรื่องจะแจ้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าทุกท่านฮะ ครั้งนี้ไม่ได้แค่ไม่ได้แค่ปรบมือแล้วขอเสียงกรี๊ดด้วยฮะเพราะว่างานคอนเสิร์ตของเราในครั้งนี้ทุกคนครับบัตรของเราโซดาวครับ เอาละฮะน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะได้พบกับทั้งห้าสาวพร้อมหรือยังฮะสื่อมวลชน พร้อมไหมฮะ ข้างหน้าเนี่ยเราเตรียมกันมาแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าโอเคเป็นกำลังใจให้นุ้ยแน่นอนขอฟังเสียงแถวหลังเป็นเป็นแถวของกล้อง ข้างหลังพร้อมไหมฮะ พี่ พี่อย่าแกล้งนุ้ยสิวันนี้เราต้องไปด้วยกันสิพี่นะโอเคนะฮะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ G IDLE อีกสักครั้งได้ไหมฮะ 안녕하세요 สวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยของเรานะฮะนี่ วันนี้ต้องบอกเลยทั้งห้าสาวว่าสื่อมวลชนมาเยอะมากๆจริงๆนะฮะ
정말 많이 와주셨어요, 오늘 기자분들이.
และต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าสื่อมวลชนของไทยเราไม่ธรรมดา
우리
เสียงดี
태국 기자님들이 우리 환호 소리가 정말 크시거든요.
สื่อมวลชนไทยเสียงดีมากฮะทั้งห้าสาว อ่าชอบอันนี้
미니 씨가 직접 듣고 싶다고 하셨어요. 우리 기자님들의 환호 소리를.
อย่าให้เขินสื่อมวลชนอย่าให้เขินนะอย่าให้เขินนะหนึ่งสองสาม G IDLE เชิญนั่งครับเชิญนั่งฮะ
네,앉으 실게 요.
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันก่อนที่จะพูดคุยเดี๋ยวให้น้องๆทั้งห้าคนได้แนะนำตัวนะฮะกับพี่ๆสื่อมวลชนกันดีกว่านะครับเชิญเลยครับ
네, 인사 소개 부탁드리겠습니다.
สวัสดีค่ะ พวกเรา G I ค่ะ สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิยองค่ะ สวัสดีค่ะ 소영ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ 슈아ค่ะ น้องชู
เป็นไงฮะสาวๆน่ารักไหมฮะ
너무너무 귀여우시대요.
สื่อ
ค่ะ
แล้วสื่อมวลชนไทยเราเป็นไงฮะน่ารักไหมฮะ
우리 태국 기자님들 어때요? 귀엽죠?
네.
ที่สุดค่ะ
최고라고.
สุดปัง
สุดปัง
많이 와주셔서 요.
에너지 좋 아 요.
감 사합 니다.
มากันเยอะมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับเอาล่ะก่อนที่จะไปพูดถึงคอนเสิร์ตนะขอถามเกี่ยวกับเรื่องการ comeback ก่อนเลยเริ่มต้นด้วยอัลบั้มก่อนเลยนะ I Feel เล่าถึงเรื่องราวของอัลบั้มนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
우리가 지금 공연 기자회견에 있는데 공연에 대해서 얘기하기 전에 I Feel 앨범에 대해서 소개 부탁드리겠습니다.
ค่ะก็ <laughs> ค่ะล่าสุดนี้นะคะพวกเราก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มที่ ห้า นะคะ ชื่อว่า I Feel ค่ะ ก็เป็นอัลบั้มที่พวกเราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็พวกเรา member ทุกคนมีส่วนร่วมในการ produce ทุกๆ เพลงเลยนะคะ แล้วก็มี title ที่ชื่อว่า Pink ค่ะค่ะ ก็เป็นอัลบั้มที่พวกเราตั้งใจทำมาเพื่อเหมือนเอ่อสื่อสารเกี่ยวกับความรู้สึก แล้วก็ของวัยที่ตอนนี้พวกเราวัยเป็น ยี่สิบ กว่าใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องที่พวกเราอยากจะพูดเกี่ยวกับวัยอายุ ยี่สิบ ค่ะ
ครับจะให้ member ท่านอื่นแปลที่มินนี่พูดฮะ
지금 민 니
เชิญครับ
민니님이 말씀해주신 게 이제 정말 열심히 준비한 그런 앨범이고 지금 나이대에서 하실 수 있는 그런 이야기들을 그런 메시지를 담은 그런 앨범이라고 얘기해 주셨습니다.
ในอัลบั้มนี้อยากรู้ว่ามีเพลงไหนที่ member แต่ละคนชอบมาก
그럼 이 번 앨범에서 좀 특별히 좋아하는 곡이 있다면 어떤 곡이실지 멤버분들 궁금해요.
บ้างฮะ
어, 저는 민니 씨의 파라다이스라는 곡을 너무너무 좋아하는데요. 가사가 너무 감동이어가지고 많은 분들이 들어주셨으면 좋겠습니다.
ก็คือส่วนตัวชอบเพลง Paradise ที่เขียนโดยโดยคุณมินนี่มากๆ เพราะว่าเนื้อเพลงบอกเลยว่าประทับใจซาบซึ้งมากๆ อยากให้ทุกคนลองฟังเพลงนี้ดู
ครับ
ค่ะวันนี้ก็เอ่อชอบเพลงของที่อูกี้เขียนนะคะชื่อว่า Odin Odin ก็คือชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Peter Pan ค่ะ ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าเอ่อภาษาเกาหลี
ฮะ
Odin Odin ก็คือเหมือนเป็นเด็กที่ยังเป็นเออเป็นผู้ใหญ่แต่ยังมีความเป็นเด็กอยู่อะค่ะ ก็คือแบบว่าเราโตแล้วเราอายุยี่สิบกว่าแล้วก็จริงแต่ว่าเราก็ยังมีความเป็นเด็กที่ยังรู้สึกว่าอยากจะอยากจะยังอ้อนอยากแบบมีความทำตัวเป็นเด็กๆอะค่ะ ก็คือเป็นเพลงที่แบบ มันเป็นความรู้สึกของพวกเราในตอนนี้ก็หวังว่าทุกคนจะฟังแล้วก็อินไปกับเพลงนี้ค่ะ
ครับ
미니 씨가 말씀하신 곡은 어린 어른을 말씀해 주셨는데 이게 어른도 어린이의 마음을 갖고 있, 고 어린이가 되고 싶은 그런 마음이 아직 있잖아요. 그래서 많은 분들이 공감해 주실 수 있는 곡이라고 많이 들어봐 주셨으면 좋겠다고 하셨습니다. 다음 분 또 있을까요?
어, 네, 저는 어, 알러지라는 노래를 좋아하는데 어, 알러지라는 노래가 어, 뭔가 저희 나이대 분들이 다 이제 공감을 하지 않으실까, 어떤 고민들이나 그런 게 되게 잘 표현된 노래인 것 같아서 좋아합니다.
ส่วนตัวชอบเพลงที่ชื่อว่า Allergy นะคะ เพราะว่าคือแฟนๆที่อยู่ในช่วงอายุเดียวกันกับพวกเราถ้าฟังแล้วน่าจะเห็นด้วย มันก็คือมีความที่พวกเราคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในเนื้อเพลงด้วย
ครับ
네, 또 있을까요?
ต่อฮะ คุณลูกีฮะ
우기 첩 All night All night
เอา ไหน
All night.
อ๋อ
<laughs> 어, 왜냐면은 뭔가 새로운, 제가 쓴 노래긴 하는데 뭔가 시, 진짜 새로운 그런 장르도 시도를 해봤고, 그리고 뭔가 콘서트 하면서 이게 더 신나고 뭔가 같이 한 개 멤버와 함께 즐기는 느낌을 느껴서 너무 좋은 것 같아요.
ก็คือเป็นเพลงที่ชื่อว่า All Night ซึ่งอูกีเป็นคนเขียนเพลงนี้เองนะคะ ก็คือบอกเลยว่ามันเป็นการท้าทายเพลงแนวเพลงใหม่ที่ไม่เคยเขียนมาก่อน แล้วบอกเลยว่าเพลงนี้ในคอนเสิร์ตก็คือมันจะเป็นเพลงที่ทำให้ทุกๆคนสนุกสนานไปพร้อมๆกันได้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ครับแล้ว
สนุกมากค่ะ
แล้วคุณอูกีอ่ะขึ้นมาเป็นภาษาไทยเราก็นึกว่าคุณอูกีเขาจะอธิบายเป็นภาษาไทยแล้วนะ
아니 아 까 우기 처음 하면서 태국어로 시작하셔가지고 계속 태국어로 할 줄 알고 기다리고 있었거든요.
어, sorry. <laughs> 다음에 다음에 열심히.
ครั้งหน้านะคะครั้งหน้า
ทางหน้าฮะ
저, 저는 루시드, 루시드 미니 언니가, 미니 언니가 작곡 작사하는 곡이라. 어,
เป็นเพลงที่ชื่อว่า Lucid นะคะ
네.
เขียนด้วยคุณมินนี่เหมือนกันชอบเพลงนี้
네. 왜냐 면 분 위기도 좀 섹시하고 가사도 좋고 멜로디도 좋아요. 그리고 우리 안무 같이 춤추면은 더 완벽해요.
네. ก็คือจะบอกว่าถ้าเพลงนี้ทุกคนฟังแล้วจะรู้สึกถึงความเซ็กซี่ของเพลงนี้ แล้วก็คือถ้าดูท่าเต้นนี่คือมันจะ
อ๋อ
perfect มากๆเลย
ค่ะก็ต้องชมได้ที่คอนเสิร์ตเรานะคะ
네.
아, 공 연에서 뵐 수 있다고 얘기해 주셨어요, 미니 씨가.
นี่เห็นไหม ขายของเลยทีเดียวเนาะ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนฮะ
พี่ต้องขายค่ะ
네.
วงนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นวงที่ได้รับการชื่นชมว่าโอ้โหเขาเก่งกาจมากๆนะฮะทั้งแต่งเนื้อเพลงเองแต่งทำนองเองปรบมือให้พวกเขาหน่อยได้ไหมฮะสื่อมวลชน
정 말 다재다능한 매력과 능력을 갖고 계시는 멤버분들이라고.
โดยครับโดยเฉพาะเพลง title ก็คือเพลง Queen Card
타이틀 퀸 카곡에 대해서 이제 얘기를 해볼 건데
ค่ะ
เต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้
전 세계적으로 다 이 곡과 춤을 추고 있는 것 같아요, 지금.
오, ขอบคุณค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงฮะ
어,
จริงฮะ
진짜예요, 찡찡.
คุณอูกี
우기 씨,
คุณเป็นคนไทยป่ะฮะเนี่ย
태국 사람이죠?
ใช่ใช่
유와디 유와디.
ค่ะก็ตอนนี้คือน้องทุกคนมีชื่อภาษาไทยค่ะ
หรอ หรอ
아, 태국 이름이 각자 다 있으시다고.
ใช่ ค่ะ
ใช่ 어 잔시
นิยอนนะคะชื่อมายุรีค่ะ
มายุรี
โซโซยอนโซยอนชื่อโสรยา
태국 이름 마유리.
โอ้
คูกี้ชื่อ
유와디.
ยุวดี
ยุวดี
แล้วก็น้องชูน้องชูชื่ออะไรคะ
ชุติมา
ชุติมา
ชุติมา โอเคโอเคต่อไปนี้พี่จะไม่พูดชื่อเกาหลีแล้วนะพี่จะเรียกเป็นชื่อภาษาไทย
그러면 한국 이름 안 부르고
แทน
태국 이름 불러도 돼요?
ดีไหมดีไหมฮะ
괜찮아요?
ดูดูชื่อนิชาค่ะนิชาชื่อชื่อไทยชื่อไทย
นิชา โอเค
จำได้ยังคะ
ค่ะ อะไรนะ
ทวนอีกรอบจำได้ยังคะ
ชุติมา
오, 추티마 씨.
오. 유와디.
ยุวดี
유와디.
โสระยา
예쁜데? 이름?
มายุรี
니차 힘들어.
นิชา
นิชา
마음에 들어.
รู้สึกไงที่มี
ชอบมากเลย
รู้สึกไงที่มีชื่อไทยบ้างฮะ
태국 이름 생기셨는데 기분이 어떠세요?
어,
태국어,
너무 좋은데요?
네, 태국어 뭔가 들었을 때 엄청 예뻐서 네,
ภาษาไทยเป็นภาษาที่พอฟังแล้วมันสวยงามมากๆเลยดีมากเลย
좋아요.
และเป็นชื่อที่น่ารัก มาก
그리고 이름이 너무 귀여워요.
หนูเป็นคนตั้งให้ ค่ะ
아, 직접 지어주셨다고.
ก็เหมือนแบบว่าอยากให้มีชื่อที่ดูแบบว่าเข้าถึงง่ายขึ้น
ใช
뭔가 조금 더 태국에서 친근하게 다가올 수 그런 이름이 있었으면 좋겠어서.
่
ใช่
야.
คือฟังชื่อแต่ละคนแล้วรู้เลยว่ามินนี่เขาอ่านนวนิยายเยอะแน่ๆ
딱 봐도 네, 소설을 많이 읽으셨을 것 같은 그런 이름들을 많이 지어주셨어요.
เหมือน เหมือนว่าน้องๆที่เกาหลีเขามีคือเขาจะไม่มีชื่อเล่นเหมือนเราใช่ไหมคะเขาจะใช้ชื่อจริงชื่อเล่นคือชื่อเดียวกันไปเลยเขาบอกว่าทำไมพี่มินนี่มีสองชื่อชื่อจริงชื่อนิชาทำไมมีมินนี่เขาบอกว่างั้นอยากได้ชื่อไทยบ้าง
อ่า อ่าก็เลยจัดให้เลย
ก็เลย จัดให้เลยไทยๆเลยค่ะ
태국에서, 태국에서는 각자 이름을 두 개를 갖고 계시잖아요. 본명이 있고 닉네임이 있는 거에 대해서 되게 신기하고 좋아하셔가지고 그럼 태국 이름 지어줄까 해서 다 지어주셨다고.
ขอบคุณค่ะ พี่มินี่ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
น่ารักมากเอาล่ะมาเมืองไทยครั้งนี้เป็น World Tour กลับมาครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกไงบ้าง
오랜만에 또 태국의 월드 투어로서 방문을 해주셨는데 기분이 어떠신지?
ค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่เรามาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาก็คือครบหนึ่งปีพอดีเลยค่ะครั้งที่ครั้งที่แล้วก็คือเป็นครั้งแรกที่มาเล่น World Tour ก็เหมือนว่าหนูฝันไว้ว่าแบบอยากจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านเกิดตัวเองก็รู้สึกฝันเป็นจริงใช่ไหมคะครั้งนี้ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันรู้สึกว่าเอ้ยเราก็อยากจะทำให้ Neverland ที่ไทยประทับใจมากขึ้นไปอีกยิ่งกว่าคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเตรียมโชว์พิเศษมาให้เพื่อแฟนๆชาวไทยโดยเฉพาะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันได้ที่คอนเสิร์ตค่ะ
미니 씨가 말씀하신 게 이제 공연으로서는 태국에서 두 번째로 방문을 해주시는 거고 일 년 만에 방문을 해주시는 거라고 하세요. 저번에 방문하셨을 때 고향에서 뭐 공연하는 게 꿈이었는데 이렇게 꿈을 이룰 수 있게 돼서 너무너무 좋으시다고 하셨는데 이번에도 마찬가지로 너무너무 설레이고 떨리는데 정말 많은 걸 준비해 주셨다고 하셨습니다.
มาเมืองไทยครั้งนี้อยากรู้ว่าคิดถึงอะไรในเมืองไทยบ้างฮะ
태국에서 제일 그리웠던 거는 뭐가 있을까요?
아 ไทยอาหาร
아,
คิดถึงมากมาก
อ๋อฮะ
คิดถึงอาหารไทยมากๆ
คิดถึง 아 다시
คิดถึงอาหารไทยมาก
คิดถึง คิดถึงอาหารไทยมากมาก
อ่า ชอบอะไรบ้างฮะ
เออ
어떤 메뉴 가장 좋아하세요?
เออต้มยำกุ้ง
ว้าว
เออ 망고 망고 라이
ๆข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วผัดไทย
ว้าว
อ่ะแตงโมปั่น
ทานทาน แตงโมปั่น
อ่า
ปั่น
และ
เอ่อ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
คือน้องๆทุกคนแบบว่าทานอาหารไทยเก่งมากทานได้หมดเลยแบบไม่มีอะไรที่ทานไม่ได้เลยอะ
멤버분들 모 두 태국 음식을 너무 잘 드시고 너무 좋아하신다고.
อ๋อ ซึ่งคุณ
치킨, 케, 케이에프씨 치킨.
케이에프씨
그 태국, 태국, 태국 음식.
อ๋อไก่ไก่วิงแซ่บ
อ่า
아, 태국 에서만 나오는 그 메뉴 말씀하시는 거 죠?
네네네네. 맞아요, 맞아요.
ใช่ค่ะ
그리 고 저는 좀 티엠아이긴 한데 태국 음식을 너무 좋아해가지고 오늘 태국에 오는데도 어제 태국 음식을 먹고 왔어요.
คือจะบอกว่าอันนี้อาจจะ too much information นิดนึงนะคะ คือเป็นคนที่ชอบอาหารไทยมากๆ วันนี้เราบินมาที่ประเทศไทย แต่เมื่อวานสั่งอาหารไทยกินด้วยนะคะ
สั่งอะไรคะโบ
ว้าว
어떤 거 시켜 드셨어요?
โบ
어제 그, 그, 어, 그린 커리랑 그 리고 그, 아, 그 뭐지, 고기를 이렇게 작게 잘게
แกงเขียวหวาน โอ้โอ้โอ้
고기
กะเพรากะเพรา
돼지고기인데
โอ้กะเพรา
พอ
หมูนะ
กะเพรา맞아
아,
볶은 바질에다 볶은 걸까요?
모르겠
아 니 면 그냥 슬 라이스해서 구 운 항 정살 구이?
어. 아 니 요. 슬 라이 스 คอหมูย่าง
คอหมู
뭐
어,
อ๋
ย่าง
그리고 그 쌀국수 그, 그
อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
어, 어, 어,
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
어,
먹방 같아요 지금.
อ๋อ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะตอนนี้บอกบอกเพื่อนๆด้วยนะว่านักข่าวหิวกันหมดแล้วนะฮะ
지 금 기자님들 다 배고프다고 맛있는 거 얘기를 많이 해가지 고.
입 맛 입맛
หิวหิว
아 หิวหิว
หิว
หิว
มาก
ก็คือสอนภาษาไทยไปเยอะมากตอนนี้ก็จะมึนๆนิดนึงค่ะว่าโอ้อะไรพูดอะไรดี
คุณโสรยาล่ะฮะคุณโสรยา
태국어로 많이 소라야 씨는 어 떠세요?
นึกถึงอะไรในเมืองไทยบ้างฮะ
소라야 씨, 태국에 서 가장 그리웠던 거.
เห็นไหมจำชื่อได้แล้วนะ
어, 저는 그 개인적으로 그 태국 벤또? 벤또?
อ่าชอบทานเบนโตะ
어, 너무 좋아해가지고 아까 세 개나 먹었어요.
ชอบมากเลยทำไปสามซองแล้วค่ะเมื่อกี้
ว้าวแล้วคุณชูวาล่ะฮะ
슈아 씨는요?
전 방금 치킨 얘기하고 전 사실 먹는 거 말고 태국 차가 우리 이동하는 차 <laughs> 너무 좋아요.
คือเรื่องอาหารบอกไปแล้วแต่คือจะบอกว่าเวลาที่เราเดินทางในประเทศไทยชอบรถตู้ที่เรานั่งกันมากเลยอะไรประเทศ
화려 하고 네, 화려
สบายมากค่ะ
간 식 도 많 고 화려하고 예쁘고
편 하 시다 고 ของทานเล่นในรถก็มีข้างในก็สวยมาก
อ๋อ
แอร์เย็นค่ะแล้วก็
에어컨도 시원하다 고
แล้วก็โซฟาแบบสบาย
되 게
편 해요.
เบาะนั่งสบาย앉기 편 하고
ว้าว คุณพูดอย่างนี้ผู้จัดดีใจแล้วนะคะเนี่ย
지금 차 준비해주신 분이 너무너무 좋아하실 것 같다고.
감사합니다. ขอบคุณมากนะคะ
แล้ว แล้วเป็นครั้งแรกที่เรามีความรู้สึกว่าปกติศิลปินมาจะบอกว่าพูดถึงอาหารสถานที่ท่องเที่ยวรถตู้ฮะทุกคน
진짜 너무 처음인 게 다 들 음식 얘기하는데 타고 다니시는 밴에 대해서 얘기한 건 처음이어가지고 아티스트분이
ประทับใจรถตู้ฮะ สุดยอดไปเลย
최 고예요, 역시.
Special special.
Special อะอ่ะมาถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ชื่อว่า I am Pretty อยากให้เล่าคอนเซ็ปต์ของชื่อคอนเสิร์ตนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่า
이 번 우리 월드 투어 타이틀이 I am Pretty예요. 이거에 대해서 설명과 컨셉 어떤 컨셉인지 부탁드릴게요.
어, 저희 이번 월드 투어 I am Pretty는 저희 아이들의 아주 자유로운 모습을 되게 페스티벌처럼 그런 표현한 콘서트입니다. 다 와서 아마 즐겨주실 수 있을 것 같아요.
ก็คือทุกคนก็จะเห็นว่าคอนเซปต์ของพวกเราก็คือ festival ของพวกเรา G-IDLE นะคะ ด้วยในความ freedom ก็คือความอิสระของพวกเราด้วย คือจะบอกว่าในคอนเสิร์ตก็คือมันกันเต็มที่ได้เลยเพราะว่าสนุกสนานเต็มที่จริงๆ
그리고 저희가 이번에 standing이잖아요. 저, 저번에는 이제 다 앉아서였는데 또 standing이 있어가지고 저희랑 정말 춤추듯이 놀 수 있는 콘서트일 것 같습니다.
ครั้งที่แล้วจำได้ว่าเราไม่ได้มีโซนที่เป็น standing แต่รอบนี้เรามีโซน standing ด้วย ก็คือแฟนๆเต้นพร้อมๆกับพวกเราได้เลยค่ะ
ว้าว
สนุกแน่นอนค่ะ
정말 재밌을 거라고.
นะครับเอางี้ดีกว่ามาแล้วถ้าจะให้ spoil เลยหรือว่าเปิดเผยไปเลยมันก็คือเซอร์ไพรส์ของเราอะเนาะที่เราเตรียมมาเพราะฉะนั้นเอาแค่แง้มๆนิดๆแล้วกันขอคนละคำก็แล้วกันฮะที่จะพูดถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ความพิเศษฮะ
내일 있을 공연에 대해서 스포하면은 안 되니까 약간 힌트 느낌으로 한 단어만 딱 얘기해 주실 수 있는지 하이라이트에 대해서 아니면 딱 한 단어 뭐가 있을까요?
해도 돼요?
어,
한 단어요?
한 단어, 딱 한 단어.
첫 번째.
ครั้งแรก
어, 나도 그거 생각했 어.
어,
저는
คุณโสระยาก็คิดเหมือนกันครั้งแรก
저 저도 딴 only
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 อ่า
Only แล้วก็ครั้งแรก
ครับ
สวย
ดี
สวยมาก
좋아요, 좋아 요.
ดีมาก
아주 좋아요.
โอเค โอเค
음, Hot girl.
Hot girl,
Girl
Hot girl.
อ่า
ใช่
อืมโหยากเลย
어려워지고 있어요.
อืมสุดปังค่ะ
대박이라고.
아, 대박.
อยากให้แบบว่าไอดอลสุดปังก็คือมาแล้วก็คือปังที่สุด
นะ
가장 최 고로
เราจะต้องที่สุด
ที่สุดฮะเอาล่ะทั้งหมดครบยังครบยังครบหมดแล้วนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ทุกคำของน้องๆจะอยู่ในคอนเสิร์ตต้องรอติดตามวันพรุ่งนี้นะครับสุดท้ายแล้วฮะสาวๆทั้งห้าคนครับต้องฝากกับแฟนๆออดอ้อนแฟนๆนิดนึงกับสื่อมวลชนนะฮะว่าพรุ่งนี้เราจะไปสนุกกันฮะเริ่มจากใครก่อนดีอยากให้ทุกคนพูดหมดเลย
오실 거라 고. 네, 이제 마지막으로 한 분씩 다 말씀해 주셨으면 좋겠는데 내일 만나시는 팬분들께 초대 한 말씀 부탁드리겠습니다.
아, 일단 우리 태국 네버랜드가 좀 오랜만에 안 만나서 너무 설레요. 네, 내일 꼭 어, 엄청 멋있는 무대 보여줄 테니까 꼭 와주세요. 진짜 후회 안 하게 어, 갔으면 좋겠어요. 네.
ไทยเนเวอร์แลนด์ทุกคนคะคือเราไม่ได้เจอกันนานมากเลย พรุ่งนี้บอกทุกคนได้เลยว่าเราเตรียมการแสดงเท่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันเยอะมากมายนะคะ ทุกคนจะไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
ครับ
네
โอ้ไทยเนโบโบคิดถึงมากๆเออเออเออไทยเนโบโบสวยมากน่ารักมากเอออร่อยอร่อยมาก <laughs> 네, 아무튼요 이번에 태국에서 정말 네버 태국 태국 아, 태국 네버버 위해서 진짜 좀 special한 것 준비를 했고 그리고 또 이제 민니 언니 고향이기 때문에 정말 텐션이 올려서 최고의 그런 멋진 무대 보여드리겠습니다. 네.
ไทยเนเวอร์แลนด์ทุกคนคะคือจะบอกว่าเราตั้งใจเตรียมมาแบบความพิเศษให้ทุกๆคนมากๆ แล้วคือจะบอกว่าบ้านเกิดของคุณมินนี่ยังไงมันก็พิเศษมากๆอยู่แล้ว พรุ่งนี้สนุกแน่นอนค่ะ
ครับ
어, 저번 이제 콘서트에도 정말 뭔가 재미있고 감동적이었던 그런 기억이 있어서 일단 너무 기대되고요. 또 우리 네버랜드 여러분들이 또 민니 언니 우는 거 보고 싶으면은 네, 오시면 좋겠습니다. 많이 와주세요.
ครั้งที่แล้วจำได้ว่าสนุกมากๆซาบซึ้งประทับใจด้วย คือมีแต่ความทรงจำดีๆที่พวกเราสร้างด้วยกันใช่ไหมคะ พวกเราก็เลยรอคอยที่จะเจอแฟนๆชาวไทยมากๆเลยนะคะเนเวอร์แลนด์ทุกคน แล้วคือถ้าใครอยากเห็นพี่มินนี่ร้องไห้อีกมากันเยอะๆเลยนะคะ
อุ๊ยต้องร้องแล้วนะเนี่ย
안 울 거라고.
ค่ะ คุณคุณมิยอนฮะ
네, 우리 태국 네버랜드를 만나러 정말 오랜만에 왔는데요. 많이 기다려주신 만큼 더 멋지고 즐거운 무대로 보답해드릴 수 있도록 하겠습니다. 그리고 민니의 우는 모습 보고 싶으시면 꼭 오시고, 민니가 많이 울면은 저도 울 수도 있으니까 <laughs> 저의 모습도 보고 싶으시면 꼭 오세요. 기다리고 있겠습니다. ขอบคุณค่ะ
ทราบมาว่าแฟนๆทุกๆคนก็รอพวกเรานานมากเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็คือแบบที่ทุกคนรอคอยพวกเราก็ได้เจอกันแล้วพรุ่งนี้นะคะ ก็คือตั้งใจเตรียมความสนุกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็แบบที่บอกไปถ้าทุกคนอยากเห็นมินนี่ร้องไห้ก็คือมากันเยอะๆได้เลย และถ้ามินนี่ร้องไห้เยอะเกินไปมิยอนก็อาจจะร้องไห้ตามอีก ถ้าทุกคนอยากเห็นโมเมนต์นี้ก็เจอกันในฮอลล์คอนเสิร์ตพรุ่งนี้นะคะ
อยากเห็นทุกคนร้องหมดเลยทำไมนะฮะ
다 같이 우는 거 보고 싶으면 어떻게 해야 돼요?
어, 꼭 오세요.
ต้องมาเจอกันในฮอลล์คอนเสิร์ต
<laughs> 혹시 몰 라요.
อ่ะ
ต้องมาแล้วนะคะเพราะว่าบิยอนไม่ค่อยร้องไห้
อ๋อ
미연 씨 원래 잘 안 우신다고 그래서 꼭 오셔야 된다고.
<laughs> ค่ะก็เป็นครั้งที่สองที่มาเล่นคอนเสิร์ตของตัวเองที่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะก็ตื่นเต้นตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่อาจจะแบบว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะก็อยากให้รู้ว่าหนูตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วก็คือพวกเราเตรียมโชว์ไว้แบบตั้งใจมากๆจริงๆเพราะว่าปีที่แล้วก็พวกเราก็สนุกมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเนเวอร์แลนด์ก็ประทับใจกับโชว์ที่แล้วก็แบบเออตั้งใจอยากให้มันดีขึ้นไปอีกค่ะก็ครั้งนี้เป็นเหมือน festival ใช่ไหมคะรับรองว่าทุกคนจะมันกับพวกเราแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก็ อยากมาดูกันเยอะๆนะคะ
ครับก็บอกเลย
말씀해 주 신 게 이제 두 번째 공연이고 태국에서 하는 게 너무너무 떨리신다고 얘기해 주셨고 무대 정말 열심히 준비해 주셨, 해주셨다고 하셨고 작년에 정말 즐거웠던 기억이 있어서 너무너무 기대된다고 하셨는데 페스티벌처럼 모두가 즐길 수 있는 공연이니까 많이들 와주시라고 얘기하셨어요.
ค่ะแล้วก็มีเหมือนที่บอกไปตอนแรกนะคะ ก็คือเตรียมของขวัญเพื่อแฟนๆชาวไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถดูได้ที่ประเทศอื่นค่ะ ที่นี่ที่เดียว
ว้าว
다른 나라에 서는 볼 수 없는 태국 팬분들을 위한 선물을 준비하셨다고 말씀해 주셨습니다.
อยากดูก็มาดูกันเยอะๆนะคะ
뭔지 궁금하면은 많이 보러 와주세요.
นะครับก็พรุ่งนี้ฮะ Thunder Dome นะครับรับรองว่าไทยเนเวอร์แลนด์ของเราก็คือจะต้องมาร่วมสนุกกันอย่างแน่นอนแล้วก็วันนี้รู้สึกแบบมีความสุขมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่นุ้ยได้มาทำพิธีกรสัมภาษณ์กับน้องๆทั้งห้าคนนะ
오늘 너무 즐거운 기자회견이어가지고 너무너무 감사하다고 본인이 지금 엠 씨가 하고 있는 게
นะครับ พรุ่งนี้ขอให้สนุกกันให้เต็มที่เลยนะฮะ
내일도 정말 즐 거운 공연이길 바랍니다.
ขอบคุณมากๆค่ะ
감사합니 다.
ขอบคุณครับสื่อมวลชน
ดีใจที่ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาหาพวกเรานะคะ ก็ฝากติดตาม G I-DLE ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
네, 모두들 만나 뵙게 돼서 너무너무 즐겁고 좋은 시간이었고 앞으로 잘 부탁드린다고 얘기해 주셨습니다.
ฝากสื่อมวลชนทุกท่านด้วยฮะและทุกคนครับขอเสียงดังๆให้กับ G I-DLE
네, 우리 사진 촬영하겠습니다. 마이크 여기
สุดท้ายเราจะให้ถ่ายภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสื่อมวลชนครับ
사진 촬영하겠습니다.
เราจะให้เก็บภาพไปอีกหนึ่งช็อตนะครับยังไงต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะ
네. 가운데 메인 카메라 먼저 봐주시고 이번에는 우리 사와디카 포즈 부탁드리겠습니다. 네, 뒤에 가운데 카메라부터 먼저 봐주시고 한 발자국 앞으로 부탁드리겠습니다.
อ๋อ
네, 가운데를 부탁드리겠습니다. 네, 사와디카 포즈 다시 부탁드리겠습니다. 저기 뒤에 카메라 봐주세요. 여기 왼쪽에도 부탁드리겠습니다. 저기 왼쪽에 부탁드리겠습니다. 자, 이번에는 오른쪽입니다. 여기 오른쪽 부탁드립니다. 다시 가운데 메인 카메라 한번 다시 부탁드리겠습니다. 네, 감사합니다.
ขอบคุณครับสื่อมวลชนฮะขอเสียงอีกสักครั้งให้กับ G I-DLE ขอบคุณครับขอบคุณครับต้องฝากด้วยนะครับแม้ว่าบัตรเราจะโซดานะครับแต่ยังไงก็ฝากสื่อมวลชนทุกคนทุกท่าน